นายกเทศมนตรีนครแม่สอดเป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาเฉลิมพระเกียรติ Big Cleaning Day ที่ชุมชนอิสลามค่ะ
ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด เป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาเฉลิมพระเกียรติ Big Cleaning Day ที่โรงเรียนอิสลามศึกษา ชุมชนอิสลามเขตเทศบาลนครแม่สอด โดยมีนายวิสุทธิพัฒน์สุนทรวิริศประธานชุมชนอิสลาม เป็นผู้กล่าวรายงาน และมีประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดตาก ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนอิสลามศึกษาคณะกรรมการสถานศึกษาเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม พร้อมหน่วยบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลนครแม่สอด คณะครูนักเรียน และชาวชุมชนอิสลามเข้าร่วมการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ การจัดกิจกรรมจิตอาสาเฉลิมพระเกียรติ Big Cleaning Day เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบแปด พรรษาวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อให้โรงเรียนและ ชุมชนมีความสะอาดมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย เพื่อเสริมสร้างวินัยการรักษาความสะอาดของบุคลากร นักเรียน โรงเรียนและชาวชุมชน และเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบแปด พรรษา วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยได้รับความร่วมมือจากเทศบาลนครแม่สอด คณะครูนักเรียน ชาวชุมชนทั้งชาวไทยและชาวเมียนมา ในการให้ความร่วมมือกันพัฒนาบำเพ็ญประโยชน์ ถวายเป็นพระราชกุศล โดยแบ่งเขตออกร่วมกันพัฒนาในบริเวณบ้านพักอาศัย บริเวณโรงเรียน มัสยิดทั้งเจ็ดแห่ง ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือร่วมใจจากชาวชุมชน คณะครูและนักเรียนเป็นอย่างดี